เน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop
เอโอสตีเพื่อนชาวกีฬาเบ็ดคนวันนี้นะครับก็มาแปลกนิดนึงนะ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่กันในหน้าเกมเนาะปกตินี่เราจะคุ้นชินกับการที่เราอยู่กันในหน้าเกมถูกไหมแต่ว่าในรอบนี้เนี่ยเรามาอยู่กันที่หน้าช่องของเราเองกันนะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะพิเศษหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้มาเล่นเกมกันเหมือนปกตินะ แต่ว่าเราจะมาทำการ Q&A กันเพื่อฉลอง 10,000 Subscribe นั่นเอง แล้วก็ฉลองกับปีใหม่ด้วยนั่นเองนะฮะสำหรับโพสต์นี้เนี่ยผมน่าจะโพสต์ไว้ตอนช่วงประมาณวันคริสต์มาสพอดีนะ24 25 ประมาณนั้น ตอนนี้ก็ผ่านมา 10 กว่าวันละสำหรับคำถามแรกของคุณรันเนี่ยเขาถามว่าในปีนี้แอดจะเล่นเกม PC หรือ PlayStation ลงช่องไหมครับ ก็ต้องตอบตรงๆว่าน่าจะไม่มีนะฮะ เพราะว่าคอมของผมเนี่ยไม่น่าไหวอ่ะแล้วก็ผมไม่ได้มีพวกเครื่องคอนโซลนะ ดังนั้นก็คงเป็นไปไม่ได้นะฮะ แต่ว่าถ้าในอนาคตอะไรเงี้ยก็ค่อยว่ากันอีกทีละกัน คำถามที่2นะฮะ ถามว่าตัวละคร epic ตัวไหน skill อลังการที่สุดในสายตาของผม ส่วนตัวเหรอ ผมยกให้น้องนักท่องอวกาศละกันนะฮะ แอดชอบเพลงและอัลบั้มไหนของ Taylor Swift ที่สุด ก็ถ้าเพลงเหรอ ผมจริงๆผมเน้นฟังเป็นเพลงมากกว่าไม่ค่อยฟังเป็นอัลบั้มเท่าไหร่นะฮะ ถ้าเพลงที่ชอบที่สุดอะเหรอ ผมชอบ New Romantic ฮะ ต่อมานะผมคุณธนดล5381นะผมคำถามแรกถามว่าทำยังไงให้วิ่งพลาดน้อยสุดครับ หลักๆเลยก็คือฝึกฝนนะฮะ จดจำยิ่งเจ็บยิ่งจำนะ วิ่งไปให้มันจำว่าด่านมันมีอะไรบ้าง ยิ่งเราวิ่งไปเยอะเท่าไหร่เราก็ยิ่งมีโอกาสที่จะพลาดน้อยมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะฮะ คำถามข้อที่2ถามว่าสมบัติ Legend นาฬิกายังเล่นยากอยู่ไหมครับ ถ้าเล่นเหมาะกับตัวไหนในสนามแข่งที่สุดครับ สมบัติ Legend นาฬิกาทรายเนี่ยยังเล่นได้ฮะ แต่ว่าอาจจะไม่ดีมากเท่าไหร่ละ ถ้าจะใช้งานจริงๆผมมองว่าไปมองพวกสมบัติ epic ใหม่ๆใน meta นี้ดีกว่า แล้วก็ถ้าจะใช้จริงๆเนี่ยตัวที่เหมาะใช้สุดก็คงเป็นตัวมี combo อย่างน้องไทม์เนาะคำถามข้อที่3ฮะถามว่าสอบใบขับขี่ทำให้คนปกติเล่นใช่ไหมครับ ก็คล้ายๆกับคำถามข้อที่1นะก็คือมันก็ต้องใช้การฝึกฝนนะฮะต่อมานะผมเป็นคำถามของคุณเกเซอร์ K5T นะฮะคำถามแรกถามว่าทำไมถึงมาทำ YouTube ครับ หลักๆเลยคือไม่มีอะไรทำฮะ <laughs> ปกติผมช่วยงานที่บ้านถูกไหมอย่างที่ผมก็เคยเล่าให้ทุกคนฟังไป แล้วก็มันว่างนะฮะแล้วเราก็เคยรู้สึกว่าเราก็อยากทำ YouTube อยู่นะแล้วคนที่บ้านก็บอกว่าก็ลองทำดูเลยสรุปก็ทำดูแล้วก็เป็นมาจนถึงปัจจุบันนี้แหละนะฮะคำถามข้อที่2ถามว่าแผนอนาคตพี่คิดจะทำอะไรนอกเหนือจากคุกกี้รันไหมครับ ก็คิดว่ามีนะฮะอาจจะเล่นเกมอื่นมากขึ้นแต่ว่าตอนนี้เนี่ยจริงๆก็เริ่มเล่นเกมอื่นลงละช่องแล้วนะแต่ว่าเล่นทางไลฟ์แทนนะไม่ได้เล่นแบบ ลงคลิปอะไร แต่ถามว่ามีโอกาสที่จะลงคลิปในอนาคตไหมก็มีนะฮะ ข้อที่ 3 ก็คุณเกเซอร์ก็บอกสุขสันต์วันคริสต์มาสนะฮะ ก็ผ่านมานานแล้วเนาะ เอาเป็นว่าสวัสดีปีใหม่ละกันนะฮะ ต่อมานะฮะเป็นคำถามของคุณทันน่า054นะฮะ ข้อที่ 1 ถามว่าพี่ทำคลิปมากี่ปีแล้วครับ ก็ประมาณ 2 ปีนะฮะ พี่ชอบเล่นโหมดไหนมากที่สุดครับ ถ้าถามว่าชอบเล่นโหมดไหนมากที่สุดเหรอ ผมชอบเล่นชิงถ้วยนะฮะ แต่ว่าเล่นแบบเล่นฝึกอะไม่ได้เล่นแบบชิงถ้วยแบบไต่ถ้วยนะฮะ เพราะว่าผมชอบนั่งไปเล่นเซตเก่าๆอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นละ <laughs> คำถามต่อมาเป็นของคุณอาชิชุมรักนะฮะ ก็คำถามข้อแรกถามว่าคุกกี้ที่พี่ชอบที่สุด คือตัวอะไรแล้วทำไมถึงชอบตัวนั้น ตอนนี้เหรอที่ชอบที่สุดนะ เมื่อก่อนอะชอบโดนัทที่สุด แต่เดี๋ยวนี้ไม่ชอบละ เพราะว่าโดนัทแม่งเล่นยาก <laughs> ถ้าเอาเป็นลูกรักสุดในตอนนี้นะ ผมจะให้เป็นตัวของน้องเปปเปอร์มินต์นะฮะ ตอนนี้ผมชอบเปปเปอร์มินต์ที่สุดอ่ะมันผมไม่ค่อยมีเหตุผลอะไรมากหรอกนะฮะ คือแบบอ่ะเห็นว่าตัวนี้น่ารักผมก็ชอบอะไรเงี้ยคำถามข้อที่ 2 ถามว่าพี่มีแผนจะทำอะไรต่อในอนาคตไหมคะ ก็ตอนนี้มี plan นะฮะว่าจะทำช่องตอกตอกเนาะคำถามข้อที่3นะถามว่าคุกกี้รันเปรียบอะไรเสมือนในชีวิตพี่ มันเหมือนเป็น ปัจจัยอย่างหนึ่งอย่างที่เป็นในชีวิตประจำวันไปแล้วนะฮะ เพราะว่าเล่นมาตั้งนานนะเนาะ แล้วก็เราเล่นทุกวัน แล้วก็แทบแบบไม่เคยขาดกับมันเลยอะก็เหมือนเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันไปแล้วนะฮะ ต่อมานะครับเป็นคำถามจากคุณ UPT5PN นะฮะคำถามข้อแรกถามว่าพี่มีแผนจะเล่นคุกกี้รันเกมอื่นเช่น Kingdom ไหมครับ ก็ถ้าถามว่าเล่นไหม คือจริงๆอ่ะผมเล่นหมดทุกเกมแล้วนะ คือตั้งแต่มีคุกกี้รันมาเนี่ย ก็คือเล่นมาเกือบทุกเกมนะ จะเหลือคุกกี้รันอินเดียล่าสุดเนี่ยที่ยังไม่ได้เล่นนะฮะ ถ้าถามว่าลงช่องไหม ก็คงตอบว่าอาจจะไม่นะฮะ เพราะว่าคุกกี้รันเกมอื่นเนี่ย เอาจริงๆผมรู้สึกว่าผมเล่นได้แป๊บเดียวอะอย่าง Kingdom เนี่ยตอนนี้ผมก็เลิกขาดละ หรือเกม Puzzle ตอนนี้ผมก็ไม่ได้เข้าเลย <laughs> อ่ะก็เกือบเลิกขาดแล้วเหมือนกัน อีกเกมหนึ่งเกมใหม่อย่าง Tower of Adventure ผมก็ไม่ได้เล่นเลย เล่นได้ประมาณ 2 สัปดาห์ก็เลิกเพราะว่ามันไม่ใช่แนวนะฮะ ดังนั้นก็อาจจะไม่ได้มีเกมอื่นมาลงช่องนะฮะ แต่ถามว่าเคยเล่นไหมก็เคยเล่นมาหมดทุกเกมเนาะคำถามข้อที่2นะก็พี่จะทำเกมอื่นนอกจากคุกกี้รันปะครับคำตอบก็เหมือนเมื่อกี้เนาะก็คือผมก็มีแผนว่าจะเล่นเกมอื่นลงช่องบ้าง แต่อันนี้ก็เป็นเรื่องในอนาคตนะฮะคำถามข้อที่ 3 ถามว่าพี่ท้อกับการทำคลิปไหมครับ ถามว่าท้อไหมก็มีบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกตินะเวลาเราทำอะไรแบบนี้มันก็ต้องมีเรื่องปกติอยู่แล้วแหละ มันก็มีเรื่องที่ทำให้รู้สึกว่าไม่อยากทำต่อแล้วบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมานั่งคิดว่าก็ทำทำไปเหอะอะไรเงี้ยเรามาจนถึงจุดนี้และเราจะไปเลิกตอนนี้มันก็ใช่เรื่องอะเนาะก็เป็นเหตุผลที่ทำไมถึงยังทำต่อเรื่อยๆนะแม้จะมีท้อมีขี้เกียจมีหยุดบ้างก็ตามแต่หลักๆอะท้ออาจจะไม่ได้เยอะมากหรอกหลักๆก็จะเป็นขี้เกียจมากกว่านะฮะต่อมานะเป็นคำถามของคุณนิเนโม10นะฮะถามว่าพี่ชอบคุกกี้ตัวไหนสุดในเกมนะฮะก็ตอบไปแล้วเนาะก็คือน้องเปปเปอร์มินนะฮะพี่ใหญ่คุกกี้ตัวไหนชนะการโหวตของปีนี้ครับก็ มันโหวตไปแล้วนะฮะแต่ว่าถ้าถามผมว่าผมอยากให้ตัวไหนชนะโหวตสุดนะก็เป็นน้องเฟฟเฟอร์นุสนะฮะน้องก็ปลอถิบท้ายมานะครับผมว่าช่องนี้ทำให้ผมเล่นเกมนี้สนุกขึ้นมากเลยครับก็ขอบคุณคุณมิเนโมด้วยนะครับผมก็อยู่กันไปกับเกมนี้ยาวๆเนาะคำถามต่อมานะผมเป็นคำถามของคุณอาออน6606นะฮะเขาถามมาคำถามเดียวเลยคือคำทักทายว่าเอโอตอนเริ่มคลิปมันมีที่มายังไงล่ะครับ ไอเอโอเนี่ยมันก็มาจากคำว่า hello นะฮะซึ่งถ้าใครเคยดูเทเลทับบี้ก็จะคุ้นเสียงนี้ดีกันก็คือมันเป็นคำจากเทเลทับบี้นั่นแหละ อยากได้คำที่มันแบบติดปากติดหูที่มันเอาไว้ทักทายกันในช่วงต้นคลิปก็เลยรู้สึกว่าใช้คำนี้แหละนะก็เลยเป็นที่มาของคำว่าเอโอที่เอาไว้ทักทายกันในต้นคลิปนั่นเองเนาะคำถามต่อมานะผมเป็นคำถามของคุณมิสเตอร์เก่งเคสีหวงศ์2825นะถามมา2ข้อข้อแรกเขาถามว่าพี่ชอบคุกกี้สายไหนมากที่สุดครับหมายถึงสายของคุกกี้ประเภทชนิดคุกกี้เหรอผมชอบตัวปกติฮะตัวที่มันไม่ต้องคิดอะไรเยอะเล่นตามปกติได้เลย <laughs> คำถามข้อที่2นะถามว่าตั้งแต่ได้ชินถ้วยมาพี่ชอบด่านไหนสุด ชอบด่านไหนสุดเหรอผมชอบด่านที่มันเล่นหมีน้ำแข็งเกล็ดหิมะได้คือผมรู้สึกว่าหมีน้ำแข็งเกล็ดหิมะมันทำให้ชีวิตสบายขึ้นเพราะว่าเวลาที่มันกิ้งกิ้ง snowball ไปอ่ะมันช่วยเก็บเยลลี่ได้เยอะมันทำลายสีขวางในระยะด้านหน้าให้แบบเรียบเลยมันเลยทำให้เล่นง่ายเล่นสนุกดีนะก็เลยชอบนะแต่ถามว่าชอบด่านไหนสุดส่วนตัวผมก็เฉยๆก็ทุกด่านนะฮะคำถามต่อมานะผมเป็นคำถามจากคุณหน้าแดงแล้วนะฮะคำถามแรกถามว่าพี่คิดว่าคุกกี้ตัวไหน skill เก่งสุดในเกมแบบเก่งอมตะอยู่ๆก็โผล่มา top six ทั้งที่ตัวมันเก่ามากถึงมันจะอยู่อันดับท้ายๆตารางก็ตามตัวที่มันคืนชีพกลับมาบ่อยๆแบบเป็นนกฟินิกซ์อะเหรอก็จะเป็นพวกตัวที่ จะค่อนข้างแบบมีความสามารถที่เฉพาะทางแล้วก็ดึงศักยภาพออกมาได้ถ้าเล่นมันได้ดีนะเช่นพวกลุงหมึก <laughs> ลุงหมึกอะไรเงี้ยหรือพวกช็อกโกบาร์อะไรเงี้ยคำถามต่อมานะถามว่าเกลียดสิ่งกีดขวางแบบไหนมากที่สุด ส่วนตัวนะผมจะไม่ชอบพวกเลเซอร์นะเพราะว่า hitbox มันจะใหญ่กว่าที่เห็น <laughs> ต่อมาพี่ทำ YouTube ได้เงินเยอะไหมครับ คำถามนี้ตอบไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นกฎของ YouTube เนาะอันนี้ต้องขออภัยไว้ด้วยนะฮะคำถามต่อมาเป็นของคุณ Frenals Cute F นะฮะถามมาคำถามเดียวเลยคือพี่ชอบอาหารอะไรมากที่สุดนะฮะส่วนตัวเหรอผมชอบราเมงนะฮะแล้วก็สุขสันต์วันคริสต์มาสนะฮะซึ่งก็แน่นอนเลยมาเยอะแล้วนะก็ขอสุขสันต์วันปีใหม่ด้วยนะครับต่อมาเป็นของคุณชิเชียนโทยู9588นะฮะถามว่าเป้าหมายในการทำช่องของพี่คืออะไรเป้าหมายในการทำช่องของผมเหรอเอาจริงๆผมไม่ได้ตั้งเป้าหมายอะไรไว้เลยนะฮะสำหรับการทำช่องผมไม่ได้ตั้งเป้าว่าต้องมีกี่หมื่นซับต้องมีเท่านี้เท่านั้นต้องคนดูยอดเท่านี้ผมไม่ได้ตั้งอะไรไว้เลยนะเพราะว่าในจุดประสงค์แรกก็แค่ทำเพราะว่าอยากทำเฉยๆนะฮะแต่ว่าตอนนี้มันก็ถือว่าก็โตขึ้นเยอะแล้วอะเนาะจากจุดแรกที่ทำมาก็ถือว่าเหมือนมีมาตรฐานมากขึ้นแต่ก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้แคร์อะไรมากขนาดนั้นนะคือคนดูก็ดูไปคนทำก็ทำไปอะไรประมาณนี้เนาะจุดเริ่มต้นของแรงบันดาลใจคืออะไรก็อย่างที่ตอบไปแล้วนะก็คือไม่มีอะไรทำนะก็เลยมานั่งทำ <laughs> ต่อมาคำถามของคุณดังโง่นะครับผมถามว่าพี่เปิดหน้าได้ไหมครับ อ่ะเปิดให้200หน้าเลยคำถามต่อมาเป็นของคุณเคน C005 คำถามแรกถามว่าพี่ชื่ออะไรครับพี่ชื่อจอบครับพี่ชอบโหนดไหนมากที่สุดในคุกกี้รันครับตอบไปแล้วครับชิงถ้วยเนาะพี่โหวตให้ legend ตัวไหนมากที่สุดนะครับในการโหวตปี 2024 ผมโหวตให้ไซริทอโนวาครับต่อมาเป็นคำถามของคุณลิลลี่เบล8893นะข้อแรกนะถามว่าได้แรงบันดาลใจในการทำคลิปยังไงและรู้สึกสนุกในการทำคลิปไหม อย่างที่ตอบไปในเมนที่ถามว่าทำไมถึงมาทำคลิปนะฮะก็คือไม่มีอะไรทำนั่นแหละแล้วก็ถามว่าสนุกในการทำคลิปไหมเอาจริงๆช่วงแรกยอมรับเลยว่ามีไฟในการทำที่ค่อนข้างเยอะมีไอเดียในการทำเยอะนะแต่พอทำแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ work ว่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าตัดไปเรื่อยๆฉิบๆๆๆจนมาเป็นปัจจุบันแบบนี้นะฮะซึ่งตอนนี้ก็ถามว่าสนุกกับการทำไหมก็อารมณ์มันเหมือนเป็นหน้าที่มากกว่ามั้งแต่ก็ไม่ได้รู้สึกเกลียดอะไรนะฮะก็ถือว่ามันเหมือนเป็นกิจวัตรอย่างหนึ่งไปแล้วแล้วกันนะเนาะคำถามต่อมานะฮะผมถามว่าเหตุการณ์ไหนที่ทำให้รู้สึก fail ไม่ enjoy กับการทำคลิปหรือทำคลิปอีกแล้วขอเป็นเหตุการณ์ในเกมนะครับเพราะว่าถ้าเป็นเหตุการณ์เกี่ยวกับบุคคลนี้น่าจะมีกันอยู่แล้ว <laughs> นี่มีการดักทางไว้ด้วยนะถ้าเป็นเหตุการณ์ในเกมเหรอที่ทำให้ fail ก็คือไอ้ช่วงต้นไม้พันปีนั่นแหละช่วงนั้นอะ fail ที่สุดละเป็นช่วงที่น่าจะขามืดที่สุดของเกมแล้วนะฮะทุกคนก็น่าจะเห็นด้วยกันนะเนาะแล้วก็มันมีช่วงก่อนหน้านั้นอีกแต่ก่อนหน้านั้นผมไม่ได้ทำคลิปก็คือช่วงไพ่ผู้พิทักษ์นะฮะก็ประมาณนั้นแหละก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ signature หลักที่ทุกคนก็น่าจะเจอกันมาหมดกับเกมนี้แหละเนาะข้อสุดท้ายนะฮะถามว่าตัดคลิปใช้เวลาและกินพลังงานเยอะไหมครับแล้วคลิปอะไรที่ตัดแต่เหนื่อยแล้วภูมิใจมากถ้าเป็นคลิปเล่นเนี่ยตัดไม่เยอะอ่ะพูดตรงๆเลยตัดไม่เยอะเพราะว่าตัดแค่ ใส่ candy ใส่นู่นนี่นั่นนิดหน่อยเข้าไปก็จบละใส่ intro นู่นนี่นั่นอ่ะเสร็จละตึ้ง render ลงคลิปตุ้มจบได้เลยอะไรอย่างงี้แต่ไอคลิปที่ต้องตัดเยอะคือไอพวกคลิปที่เป็นคุกกี้ทิปต่างๆนะที่มันจะต้องไปหา footage มาใส่ ไอพวกคลิปแนะนำอะไรเงี้ย patch นี้ปั้นเลยดีอะไรเงี้ยพวกเนี้ยจะใช้พลังงานเยอะหน่อยเพราะว่าอัดคลิปเสร็จไม่พอต้องมานั่งตัดใส่รูปให้มันตรงกับคำอธิบายต้องมานั่งหา footage มาใส่อะไรเงี้ยก็จะเป็นพวกนี้นะฮะซึ่งซีรีส์คุกกี้ทิปเนี่ยก็นั่นแหละด้วยความที่มันตัดเยอะเนาะก็นานๆมาทีนะแต่ว่าก็จะพยายามคลอดออกมาเรื่อยๆก็แล้วกันนะคำถามต่อมาเป็นของคุณ KKMU 6325นะฮะคำถามแรกถามว่าจะเล่นคุกกี้รันนานเท่าไหร่ครับก็เล่นไปจนกว่าเกมจะปิดนะฮะมีแผนอะไรบ้างที่จะทำในปีหน้าครับคร่าวๆหลักๆไม่มีอะไรมากนะก็อย่างที่บอกไว้ว่ามีแผนจะทำ TikTok เนาะแนะนำตัวอย่างเป็นทางการหน่อยครับผมเพิ่งมาดูช่องนี้ได้แค่4เดือนก็คนทำช่องชื่อจ็อบนะฮะแล้วก็ช่องนี้ทำเกี่ยวกับคุกกี้รันเป็นหลักส่วนเกมอื่นก็แล้วแต่อารมณ์ไลฟ์ก็แล้วแต่อารมณ์นะฮะจบแค่นี้แหละแล้วก็ยินดีกับยอด sub 100,000ด้วยนะครับทำคลิปสาระแบบนี้ไปนานๆนะครับสาธุขอให้ถึง 100,000 จริงๆเถอะคำถามต่อมาเป็นของคุณลุงตู่583นะถามว่าในชีวิตจริงชอบคุกกี้ไส้อะไร คุกกี้เหรอ ผมชอบคุกกี้ไส้องุ่นคำถามต่อมาเป็นของคุณ 09ณัฐกร ธงจิตติ 56 นะฮะถามว่าพี่เล่นเกมอะไรบ้างครับ ตอนนี้หลักๆเล่น 3 เกมคือคุกกี้รัน เกมเศรษฐี แล้วก็ ROV นะฮะส่วนเกมอื่นก็แล้วแต่อารมณ์คำถามต่อมาเป็นของคุณเซนาโทซันนี่ 9308 นะฮะหรือน้องบราวนี่นั่นเองนะที่ผมชอบเรียกนะคำถามแรกน้องบราวนี่ถามว่าพี่ชอบเบรกไหนและเกลียดเบรกไหนมากที่สุดครับ ถ้าเบรกที่ชอบที่สุดเหรอ ผมชอบเบรก Wonder Crab ที่สุดนะถามว่าทำไมชอบเบรก Wonder Crab ผมชอบเพลงธีมของเบรก Wonder Crab ที่รอเข้าหน้าไอตัวล็อบบี้นะฮะอันนั้นผมชอบที่สุดละ ส่วนถามว่าเกลียดอันไหนที่สุด ผมเกลียดเบรกวังลำไยนะ เพราะว่าผมเกลียดนินจา คำถามต่อมาถามว่าพี่ชอบตัวไหนรองจากโดนัทครับ ก็ตอนนี้โดนัทเป็นอันดับ 2 แล้วเนาะ เพราะว่าผมชอบน้องเปปเปอร์มินต์สุดนะ โดนัทอันดับ 2 ตอนนี้ ซึ่งน้องเขาถามว่ารองจากโดนัท ดังนั้นก็ต้องตอบอันดับ 3 เนาะ ก็ผมชอบน้องหม้อนะฮะ ด่านไหนในใบอนุญาตที่พี่หัวร้อนที่สุด ก็เป็นด่านเดียวที่ผมยังไม่ผ่านในตอนนี้ก็คือด่านใบอนุญาตเบอร์ 10 นั่นเองนะไอ้ด่านน้องเห็ดอ่ะอันนั้นแหละที่ยังไม่ผ่านแล้วก็ไม่ชอบสุดแล้วก็ไม่คิดจะกลับไปเล่นด้วยคำถามต่อมาเป็นของคุณวินดี้ V7 นะถามว่าพี่ชื่ออะไรครับ พี่ชื่อจ็อบครับ แล้วก็ถ้าสะดวกจะเรียกแบบไหนก็แล้วแต่เลยนะ บางคนก็เรียกแอดนัทบางคนก็เรียก Nutzjob บางคนก็เรียกแอดเฉยๆ บางคนก็เรียกแอดมินอะไรเงี้ย <laughs> แล้วแต่จะเรียกเลยนะ เอาที่ทุกคนสนัดเลย คำถามต่อมาเป็นของคุณเมสเลกานะ ถามว่าทำไมพี่ชอบคุกกี้โดนัทอวกาศ มันน่ารักฮะ แค่นั้นแหละ คำถามต่อมา คิดว่าคุกกี้กับ combo โบนัสคู่ไหนเล่นยากสุดครับ เอาแบบที่มันมี combo กันเองอะนะ ผมรู้สึกว่าน่าจะให้เป็นตอนเนี้ย ผมให้เป็นตัวของลุงหมึกนะฮะ คำถามต่อมาถามว่าทำไมพี่ถึงตั้งชื่อช่องว่า Nutzjob ล่ะครับ คำถามนี้เนี่ยมันต้องย้อนกลับไปตอนที่ตั้งชื่อช่องครั้งแรกเนาะ ตอนแรกอะชื่อช่องไม่ได้ชื่อนี้นะฮะ ชื่อแรกสุดเนี่ย ผมตั้งว่า กูรูคุกกี้ ซึ่งผมรู้สึกว่าแม่งไม่ดีเลยวะแล้วก็รู้สึกว่า หาคำที่มันมีความหมายเป็นภาษาอังกฤษ แล้วมันมีชื่อเราอยู่ในชื่อช่องดีกว่า ไปเจอคำนี้มาก็คือไอ้คำว่า Nutzjob เนี่ยแหละ ซึ่งจริงๆมันเป็น NUT แล้วก็ JOB ถูกไหม ไม่มีตัวขั้นตรงกลางนะ แต่ว่าผมใส่ตัว C เข้าไปก็คือตัว Z นั่นแหละ เป็นคำเฉพาะอ่ะนิดนึง ก็เลยใส่ตัว Z ลงไปตรงกลาง มันก็เลยกลายเป็นที่มาของชื่อช่องนั่นเอง คำถามต่อมาของคุณคาซุกิ B9C นะฮะ เขาถามว่าถ้าจะคอสเพลย์พี่อยากคอสเป็นตัวไหนมากที่สุด ขอแค่คุกกี้จากภาค Oven Break Kingdom แล้วก็ Tower of Adventure นะครับ ก็อยากคอสเป็นตัวที่ชอบอะเนาะ ก็คือตอนนี้ผมก็ให้เป็นน้องเปปเปอร์มินนะ แต่ว่าบางทีก็อยากคอสเป็นตัวไอ้น้องถั่วแดงโมจิเหมือนกันเนาะ ขดเป็นก้อนกลมๆ น่ารักดี คำถามต่อมาเป็นของ CCGU8BF นะ ข้อแรกอยากเห็นคลิปพี่เล่น Breakout สุ่มจังเลยครับ พอจะมีวาสนาได้เห็นไหมครับ Breakout สุ่มเหรอ ล่าสุดมันลงไว้ตอนกี่เดือนวะ ประมาณ 3 เดือนได้แล้วมั้ง ประมาณนั้นนะฮะ แต่ว่าจริงๆเบรกสุ่มเนี่ย ผมก็เล่นในไลฟ์ค่อนข้างบ่อยนะ ถ้าใครอยากดูเบรกสุ่มก็มารอดูในไลฟ์ก็ได้นะ หรือไปย้อนดูหลังในไลฟ์ก็ได้เนาะคำถามข้อที่ 2 ถามว่าพี่อายุเท่าไหร่ละครับ เสียงดูเด็กน่ารักมากเลยครับ ก็ตอนนี้ 25 นะย่าง 26 นะ น้องเขาบอกว่าเพิ่งมาติดตามได้ไม่นาน ขอเป็นกำลังใจให้นะฮะ ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับคำถามสุดท้ายเป็นของคุณเพชรจ้าพันเด็ดนะฮะ C2X นะ ก็คำถามคล้ายๆกับข้อที่เคยตอบไปก็คือ ตอนนี้ก็มีไลฟ์เกมอื่นบ้างแล้ว ส่วนเรื่องคลิปเนี่ยอาจจะแล้วแต่สถานการณ์ละกัน ถ้าถึงตอนนั้นอยากทำก็เดี๋ยวอาจจะทำลงกันละกันเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วมสนุกร่วมติดตามสำหรับในตัวของคลิป Q&A นี้นะ ก็มีหลายคนที่เข้ามาเมนกันเนาะ ก็สำหรับในคลิป Q&A เนี่ย ตอนแรกพูดตรงๆว่าก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำหรอก แต่ว่าก็มีคนถามหากันอยู่อ่ะก็เลยคิดว่าลองทำหน่อยละกัน เนื่องด้วยหมื่นซับละ จริงๆมันก็เกินหมื่นซับมาสักพักแล้ววะเนาะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วย ซึ่งกว่าคลิปนี้จะลงก็เลยปีใหม่ไปประมาณน่าจะเกือบอาทิตย์แล้วนะฮะเอาเป็นว่าก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาตั้งแต่เริ่มต้นจนมาถึงตอนนี้นะ ก็จริงๆก็มีผู้ติดตามหลายคนที่ก็ติดตามมาตั้งแต่แรกๆแล้วก็เลิกติดตามไป หรือบางคนที่ก็ยังดูอยู่แต่อาจจะไม่ได้เม้นอะไรเงี้ยอ่ะก็มีบ้างบางคนก็นานๆมาทักทายทีนะ หรือบางคนที่อาจจะมาติดตามใหม่อะไรงี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามานะ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่หรือแม้กระทั่งคนที่สมัครสมาชิกอะไรเงี้ย โอ้ก็ดีใจนะที่ช่องเราเติบโตมาได้ถึงตอนนี้นะ ก็แน่นอนช่องเราเติบโตมาได้ขนาดนี้ก็เพราะว่ามีทุกคน support สนับสนุนนั่นเองเนาะประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย